ชั่วอย่างตระกูลชินวัตรแค่นั้นเอง
พี่คะนี่มาจากแถวไหนกันคะ
อ๋อพี่อยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
พี่คิดยังไงกับการรณรงค์ในวันแรกวันนี้คะ
ดีใจกับเขาค่ะ เห็นด้วย
วันที่สิบสามนี้จะมาไหม
ค่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากเดิมก็มาค่ะ
เห็นความสำคัญของตรงนี้ยังไงบ้างคะ
มันคือว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็คงจะไม่มีใครที่ออกมาเป็นผู้นำขนาดนี้ ที่จะออกมาปฏิรูปเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ค่ะ ช่วยกันโอกาสเราไม่ค่อยมีแล้ว ช่วยกันนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรา ช่วยกันค่ะ
กำลังใจคุณลุงยังไงบ้างคะ
สู้ๆค่ะ เอาชนะให้ได้วันที่สิบสาม
วันที่สิบสามนี้จะออกมาร่วมปะคะ
คิดว่าจะไปนะคะ
อยากให้กำลังใจลุงกำนันสุเทพยังไงพี่
ก็สู้ๆต่อไปค่ะ
ชาวใต้ให้มาร่วมวันที่สิบสามนี้ยังไงบ้าง
วันที่สิบสาม ให้ขึ้นมาวันที่สิบเอ็ด พี่น้องชาวใต้หรือว่าพี่น้องทั่วประเทศวันที่สิบเอ็ดสู้สู้สู้ เออ กู้ชาติกู้ชาติสู้สู้สู้สะบัด
ลีลาไม่เบาค่ะสำหรับการชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ทุกท่านนะครับ ช่วยกันร้องนะครับ ไม่ทราบว่าอีกนานเท่าไหร่เราจึงจะได้ร้องเพลงพวกนี้ร่วมกันนะครับ
ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ รับรองคุ้มครองทุกคนเลยปลอดภัย พี่น้องคนไทยชาวไทยก็ออกกันมาเยอะๆเนี่ยช่วยกันคนไหนถ้ารักชาติก็ออกมาครับนะ
มาแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างคะ
ก็มีนมมีน้ำแล้วก็มีส้มโอครับอ่าครับครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พาสิ่งนี้มาสู่ประชาชน
ต้องรักชาติบ้านเมืองบ้านเมืองต้องเอาไว้ก่อนนะนะเป็น เกิดมานี่บ้านเมืองต้องต้องมาก่อน ต้องประสบความสำเร็จครับเพราะมาด้วยใจครับทุกคนทำเพื่อประเทศชาติ ครับ
เย่เย่เย่ ค่ะวันนี้ทำไมถึงได้มาร่วมเป่านกหวีดตรงนี้คะ
อ๋อผมต้องการมาขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นนายกนะครับ จริงๆ
เขาเป็นอะไรทำไมต้องขับไล่เขาด้วยล่ะคะ
โอ้ยทั้งพี่ทั้งน้องเหมือนกัน กินอย่างเดียว
ยังไงกับเสียงประชาชนที่ออกมา
โอ้ผมว่าเยอะนะผมมาเยอะสิบสามจะเยอะกว่านี้อีก สิบสามผมมาทั้งบ้านเลยนะเนี่ยมาจากบางใหญ่มาตรงมานี่เลย ครับผม
อยากเชิญชวนประชาชนล่วงหน้าก่อนถึงวันที่สิบสามยังไงบ้างคะ
อ่าผมอยากให้คนที่เกลียดยิ่งลักษณ์นะกับคุณทักษิณเนี่ยช่วยออกมาเยอะๆเลยนะทำไมงั้นวันที่สองแย่แน่ๆเลย เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย เสียงไม่มีละ ครับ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 
อาม่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
โอ้แล้ววันนี้อาม่าออกมาทำอะไรที่นี่
ออกออกตามเขาออกมาน่ะ
มาจากตรงไหนคะเริ่มจากตรงไหนคะ
จาก จากที่บ้าน
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่กตอกหม้อ
อะไร
อยากสู้สู้ <laughs>
อาม่ามีความรักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยรักพ่อหลวงยังไงบ้างคะ
โอ้ยรักมากเลยบอก ด้วยในหลวงน่ะที่หนึ่งเลย ฉันรักที่หนึ่งเลยในหลวงดีแสนจะดี ดีที่สุดเลย
วันนี้สิ่งที่อาม่าสามารถทำเพื่อท่านได้คือทำอะไร
ทำออกมาสู้ๆเขาอ่ะ <laughs>
สู้ๆอยากบอกลูกบอกหลานรุ่นลูกรุ่นหลานว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองคะ
บอกบอกให้เขาโตขึ้นแล้วก็จะสบาย ถ้าถ้าไม่ได้ออกมาเรื่องอย่างเงี้ยแล้ววันหลังโตมันก็ลำบาก <laughs>
อาม่าสู้ๆถนอมสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าพี่น้องชื่ออะไรคะ
เออน้องจีนครับ น้องจีน
นี่น้องจีนทำไมแต่งตัวน่ารัก
คือคือเขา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 ไปกับคุณแม่เขาบ่อยๆนะครับ แล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าเออเขา เขาชอบในเออสิ่งที่ที่คุณแม่อะไรเขาทำเขาก็ตามภาษาเด็ก แล้วก็นี่หมวกอะไรเขาทำเอง ครับเขาก็แบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยลุงสุเทพมาเนี่ยกำนันสุเทพมาแกก็เอาเลย มาทำหมวกทำอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นเป็นเป็นความ เออแสดงออกจากใจของเด็ก ซึ่งเขาเห็นเออคุณพ่อคุณแม่เขาทำอะไรเงี้ยนะฮะ อืมประมาณนี้
การมาซึมซับบ่อยๆจะมีส่วนในการปลูกฝังในความรักชาติบ้านเมืองยังไงบ้างคะ
ใช่ ถูก ก็คือเราก็ เออเราต้องปลูกฝังให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า อะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มัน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 ไม่ถูกต้องกับชาติบ้านเมืองอะไร เราก็ต้องแบบบอกเขาให้เขารู้ เพราะเด็กบางทีเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ แล้วพอถ้าเราสอนเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็จะได้แบบเข้าใจว่าเออตรงเนี้ยเป็นบทบาทเขาตั้งแต่เด็กแล้วต้องมีความรู้สึกรักชาติรักบ้านเมืองครับผม ครับผมยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในการเดินขบวนรณรงค์ให้ชาวกรุงเทพออกมาร่วมชุมนุมในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็มีกลุ่มหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนุกสนานทีเดียวนะคะ รถตู้คันนี้เปิดเพลงเต้นกันอย่างเมามันเลยละค่ะ เราก็จะได้เห็นว่านี่เป็นบรรยากาศของงานบุญนะคะ ที่ออกมาทำเพื่อชาติบ้านเมืองค่ะ
พวกเราก็ชอบ รักน้องของพ่อมันคง happy เสื้อแดงพวกใครอวด
อะไรไม่ทราบค่ะแต่ว่า
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็รู้
มันโดนมันโดน ก็ รู้กัน
ไอ้ดังว่า ไอ้พวกผู้แทนที่ออกกฎหมายจำหน้ามันไว้ลุงป้า พี่น้องพวกเราจำชื่อมันไว้ เลือกตั้งครั้งใหม่ อย่าไปเลือกมันนะจำชื่อนามสกุลสลักไว้หนังหมา ไอ้พวกขี้ข้าลืมประชาไล่มันให้ไปไล่มันออกไป พวกเราไม่เอาระบอบทักษิณ พวกของกินให้มันออกไป
มาอยู่บนรถแล้วค่ะอาคะนี่รถใครคะ
ฟังเสียงประกาศอำมาตย์ด่าทอ
รถผมไง
เอาเพลงนี้เพราะจังเลย
แสนท้อ รูปพ่อของเรามองเศร้า
ไม่เพลงผมซื้อต่อเข้ามา
ได้มาจากไหนคะ
เห็นธงไตร
กบฏสองห้าห้าหก
รง
อ๋อ
ต้องถูกทองแดงบังเงา
แล้วมีความสุขยังไงที่พี่น้องได้เต้นเต้นกัน
มองรูป ไล่มันให้ไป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 ออกไปโถอีปูนั่นแหละตัวดีมันทำเพื่อผีที่อยู่ดูไบวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเที่ยวเดินช่วยชายเที่ยวโปรยเสน่ห์เป็นหุ่นเชิดนางเอกลิเกทำตัวเสเพจนลืมชาวบ้านโถอีโง่ไม่มีผลงานจ้องแต่คอยพลานมีปูกับแกไล่มันให้ไปไล่มันออกไปในสภาก็บ้าที่สุดไม่เคยจะพูดถึงเรื่องชาวบ้านเอาแต่แกกฎหมายทั้งวันแถมมีประธานที่แสนจะเฮียไอ้สสก็คอยเฉลี่ยสวก็เฮียเห็นเงินเป็นใหญ่เสียงข้างมากลากจุงเหมือนควายหรือประเทศไทยทำลายจนสิ้นไล่มันให้ไปไล่มันออกไปพวกเราไม่เอาระบอบทักษิณ ผมรักเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยช่างดีแสนดีผมรักเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยช่างดีแสนดีแต่พวกจันไรมันต้องทำลายบ้านเราปนปีพวกนปชโคตรแม่โคตรพ่อมันช่าง happy เสื้อแดงพวกใครอวดตัวเป็นใหญ่บุกไปทุกที่ชอบรุนแรงไม่กลัวใครกูนี่ใหญ่ควายเรียกพี่ชอบรุนแรงไม่กลัวใครกูนี่ใหญ่ควายเรียกพี่ มันอาศัยเมืองไทยแล้วแต่ว่าหัวใจมันไม่เคยพักดี พอแล้วมันชื่อฮุนเซนแล้วมันอยู่เขมรไล่พวกอัปรีมันอาศัยเมืองไทยแล้วแต่ว่าหัวใจมันไม่เคยพักดี พอแล้วมันชื่อฮุนเซนแล้วมันอยู่เขมรไล่พวกอัปรี
โอ้ยเพลงแต่ละเพลงนี่ถึงใจค่อยอีหลี
อีกกี่ปีก็คงลำบาก ออกไปอย่ามัวนิ่งเฉยอย่าอยู่ต่อเลยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไป ออกไป ออกไปออกไปยิ่งลักษณ์
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะแห่งความสนุกสนานบรรยากาศแห่งการทำบุญของพี่น้องค่ะใครที่พลาดบรรยากาศสนุกสนานในวันนี้นะคะวันมะรืนค่ะยังมีโอกาสดีๆนะคะสามารถมาได้ยังมีเพลงเพราะๆออกมาทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองสนุกสนานร่วมกันค่ะ